ไปจ้า ตั้งกระทะให้ร้อน น้ำมันให้ร้อน ใส่พริกแกง คนคนคนไปเลย คนให้พริกแกงหอม พริกแกงหอมได้ที่แล้วใส่เนื้อปลาบึกไปเลยค่ะ เนื้อปลาบึกสีสวยมาก ลายมันจะสวยมากเลยอะ ยังกับลายปลาแซลมอนเลยอะ แต่สีอันนี้มันเป็นสีเหลือง ปลาแซลมอนมันสีส้มอะ ผัดคนให้เข้ากันค่ะ ผัดไปผัดมาเลยจ้า ให้ทั่ว
ห้ามคนปลาจะ
ให้ผิวปลาบึกตึงๆ
คาว เสร็จแล้วก็คน ผัดใหม่ๆ
อืม
ครับ
เสร็จแล้วใส่น้ำปลาค่ะ ที่เราใส่น้ำปลาเพราะว่าดับกลิ่นคาวก่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆเสร็จแล้วใส่น้ำค่ะ ให้เนื้อสุก ให้เนื้อปลาสุก อ่า เสร็จแล้วใส่กระชาย แล้วก็ใส่พริกไทยอ่อน
กบเขาใส่กบขาวแล้วเดี๋ยวไม่ไปเอามาคน
คนให้เข้ากันเลยจ้า พอเข้ากันดีแล้ว ปรุงรสเลยจ้า รสดี
อืมเขาเริ่มออกน่ากินแล้ว น้ำมันงวดเดี๋ยวน้ำมันงวดลงไปเอง ใจเย็นใจเย็นระวังเค็มนะเขาใส่รสดีไปเยอะแล้ว
ซอสหอย ใส่นิดหน่อยค่ะ อีน่ากินมากเลยอ่ะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูด แล้วคนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟใส่จาน น่ากินมากอ่ะ อืม กินกับข้าวสวยร้อนๆนะ อืม น่ากินมากเลย
เพื่อน
ไปดีกว่า
เพื่อน
กินข้าว
เอาชื่อนี้